3 2 1 ไป สวัสดีครับทุกคนก็ผมนายมาวินเช่นเคยนะครับ วันนี้มาวินก็อยู่ที่บ้านว่างๆแล้วทำความสะอาดห้องก็เจออัลบั้มนี้นะครับ ที่มาวินไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ ประมาณ 20 ปีที่แล้ว ในอัลบั้มรูปเนี่ย มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเข้าไปในวัดแล้วเนี่ย ถ่ายรูปไม่ติด ก็เลยลองถ่ายรูปมั่วๆดูว่าถ่ายนั่นถ่ายนี่แล้วจะติดไหม มันก็น่ากลัวนะครับ อันนี้นะครับ ผมตอนอายุ 18 ถ่ายรูปที่โลตัสบางสวนแก้วนะครับ อันนี้คือคุณแม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านชราภาพมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไปนั่งที่เก้าอี้ประชาสัมพันธ์นะครับ ของที่เดิมครับ โรงแรมโลตัสบางสวนแก้วครับ ที่อ๋อนี่ คุณแม่ก็ไปนั่ง สวยไหมครับ แล้วก็ที่บอกว่าถ่ายรูปบางรูปไม่ติด ก็รูปนี้ติดนะครับ ก็เป็นรูปมาวินกับรถสปอร์ตนะครับ อันนี้ทุกคนรู้จักไหมครับ สวนนงนุชครับ อยู่ที่เชียงใหม่ครับ ก็ที่เดิมนะครับ สวนนงนุชเนี่ยสวนนงนุชนะครับ อันนี้ผมก้มหน้านะครับ เพราะว่าผมรู้สึกเหนื่อยนะครับ อันนี้นะครับเป็นผมกับอีต้อยนะครับ ชื่อพรเทวีนะครับเป็นร่างทรงด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้ยินว่าแกเมาเหล้าแกเลยไม่ได้เข้าร่างทรงแล้วล่ะครับ เป็นไร่ชื่อพรเทวีนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ลองไป search ใน Google ดูนะครับ อันนี้ผมกับ ร้านขายร่มนะครับ แล้วก็รูปนี้เนี่ย เราถ่ายกันเพราะว่า กดชัตเตอร์ใน วัดแล้วถ่ายไม่ติดนะครับ ก็เลยถ่ายรถของอีต้อยมานะครับ จริงๆมีอีกเยอะนะครับ แต่ว่า ขอให้ดูแค่นี้แล้วกัน ไม่อยากทำให้ ทุกคนต้องมาเสียเวลา นี่เทปก็4 นาทีแล้ว ขอจบ การถ่ายทอดสดเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ